นี่คือ BenQ สี่ เค Projector ที่พวกเราให้สมญานามว่า
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ
ผมท็อปซาโกะครับ
นี่ทาง BenQ นะครับ ได้ส่ง สี่ เค Projector รุ่นใหม่มาให้ทาง LCDTVTHAILAND รีวิว ตัวนี้เลยครับ ชื่อรุ่นของมันคือ X สามพัน ไอ โอ้โห เป็นรุ่นใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็คุณเนี่ยได้นำมันเนี่ยไปโชว์วาดลวดลายในงานเครื่องเสียงมาแล้ว ไหนลองเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยสิ
ตั้งแต่เรื่องดีไซน์เนี่ยนี่ก็คือว่ามีความโดดเด่นพอสมควรนะ แล้วก็ในเรื่องของภาพเนี่ยหลายคนก็บอกว่าสีสันนี่มันดูสดเด้งดูเตะตามากเลยนะครับตัวนี้
อืมก็ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยี่ยมชมงาน
ใช่ครับ
อ่าแต่วันนี้เรามีโอกาสได้รีวิวแบบเจาะลึกกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสมญานามแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยจะเหมาะสมกับเจ้าตัวนี้หรือไม่ ขอเริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลยครับ
ตัวเครื่องนี่ก็จะมาลักษณะแบบว่าทรงสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะ มีทำขอบมนด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ
อืม
นี่สี่มุมนะ แล้วก็ที่บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีลวดลายนะครับ เป็นตะข่ายแบบรังผึ้งเรียกว่าดูเท่พอสมควรนะครับ ตัดกับนี่ขอบสีส้มด้านหน้าแล้วดูโดดเด่นดูโฉบเฉี่ยว แล้วที่ด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของเลนส์ฉายนะครับ ที่มีเขียนกำกับไว้ด้วยว่า สี่ เค Entertainment Gaming Projector นะครับ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์บอกเลยว่าเครื่องฉายตัวนี้เนี่ยเรียกว่ารองรับทั้งการดูหนังและ Entertainment ต่างๆ รวมถึงการเล่นเกมได้อีกด้วย ถัดมาที่ด้านบนนะครับนี่ก็จะมีโลโก้ Gaming Projector นะครับเพื่อเป็นการยืนยันอีกหนึ่งจุด ด้านข้างตัวเครื่องนะก็จะมีก้านสำหรับปรับซูมและปรับขยายนะครับนี่นะให้คุณโรมันลองปรับขยับให้ดูสักนิดนึงครับนี่
อ๋อ อยู่อย่างนี้เลยนะ เออ ปรับง่ายนะฮะ แบบนี้เลยเออ
ใช่ตัวเลนส์ก็จะมีการขยับเขยื้อนนิดนึงครับถัดมานะก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับทีนี้มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับเด่นๆเลยนะเป็นลำโพงจาก treVolo นะครับเป็นแบรนด์ของทาง BenQ นั่นเองจำนวนนะครับสองดอกนะครับเป็น ห้า วัตต์คูณสองครับ
อ๋อ นี่ผมใช้ตามองทะลุเข้าไปได้เลยเห็นดอกลำโพงอยู่ด้านในเลย
อ่าใช่
อ่ะ แล้วพอร์ตช่องต่อมีอะไรบ้างครับ
อ่านะครับสำหรับช่องต่อนะครับก็จะมีนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ in มาให้ สอง ช่องนะครับ ที่ช่อง สองเนี่ยจะมีฟีเจอร์ Audio Return นะครับหรือว่าเป็น อี เอ อาร์ ซี มาให้ด้วยนั่นเองก็คือ เรียกว่าสามารถส่งเสียง Dolby Atmos ย้อนกลับนะครับไปที่เครื่องเสียงหรือลำโพง soundbar ได้ครับ ถัดมานะก็จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับสำหรับจ่ายไฟ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจะไม่ได้รองรับการเล่นไฟล์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะก็จะมีช่องต่อ Optical Out และก็มี Audio Out นะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรให้อีกด้วยครับ
อืม หลักๆก็ถือว่าให้มาครบนะ แต่ไฮไลท์เนี่ยก็คือเราสามารถใช้ไขควงเปิดฝาบนออกมาได้
ใช
ซึ่ง่ภายในเนี่ยเขามีนะฮะ Android Dongle ซ่อนเอาไว้อยู่
ครับ
เห็นไหมครับเนี่ยเราเสียบผ่านเข้าไปในพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของเขาปุ๊บ
อ่า
มันแปลงตัว Projector เนี่ยให้เป็น Android Projector
ใช
คือพูดง่ายมี
่
โอ เอส Android ที วี อยู่ข้างใน
ครับผม
เราก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะครับ แล้วก็เนี่ยโหลดแอปมาเล่นได้หมดเลย
ใช่เลยครับ
โอ้โห นะฮะ อ่ะ และสุดท้ายแล้วครับ มาดูที่รีโมทคอนโทรลกันบ้างครับคุณท็อป
นี่นะครับดีไซน์มาเป็นสีขาวนะขนาดเล็กกำลังดีแบบเดียวกับตัวเครื่องนะเรียกว่า matching กันเลยการใช้งานนั้นก็สามารถใช้ควบคุมทั้ง Android TV กับการตั้งค่าเครื่องฉายต่างๆเนี่ยผ่านรีโมทตัวเดียวได้เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีปุ่มนะ Voice Search หรือว่าใช้งานคำสั่งเสียงกับเครื่องฉายตัวนี้ได้ด้วย
จัดว่าลูกเล่นเนี่ยแพรวๆไม่แพ้พวก Android ที วี เลยนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องการ setup กันบ้างนะครับเนี่ยเราใช้ทดสอบเคียงคู่กับจอนะฮะรับภาพขนาดประมาณ เก้าสิบสอง นิ้ว
อ่าครับ
ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งในระยะปกติฉายเข้าไป ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวเนี้ย maximum นะครับที่เขาสามารถฉายได้เนี่ยขนาดของจอเนี่ยใหญ่สูงสุดถึง สามร้อย นิ้วเลยนะ แต่ว่าถ้าคนไทยส่วนใหญ่ที่ดูกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อย นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนาะ
ครับผม
เป็นมาตรฐาน อย่าง ร้อย นิ้วเนี่ยเราก็ตั้งนะครับเครื่อง Projector เนี่ยถอยห่างออกมาจากจอเนี่ยสักประมาณ สองจุดห้า เมตร
อ่าใช่หรือว่าถ้าร้อยยี่สิบ
อืม
นิ้วก็อยู่ที่ประมาณ สาม เมตร
ครับ ก็ถือว่าเป็นระยะมาตรฐานนะ
ครับผม
นอกจากเราจะตั้งฉายแบบปกติเนี่ยตั้งโต๊ะแล้วก็ฉายเข้าจอแบบที่เราทำกันอยู่เนี่ย
ครับ
เรายังสามารถตีลังกาห้อยหัว Projector ลงมานะครับ ฉายเข้าจอได้นี่
อ่าได้ก็คือตัวเครื่องฉายเขามีฟีเจอร์ในการกด flip ปรับภาพให้มันตีลังกาตามเครื่องได้อ่า
อืม ครับผม
และสำหรับใครที่นะครับจะเอานำเครื่องฉายตัวนี้เนี่ยไปใช้งานแบบไลฟ์สไตล์ชั่วคราวเช่นเอาไปเล่นบ้านเพื่อน หรืออะไรแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Auto Keystone ได้นะครับก็คือเราสามารถตั้งเครื่องเนี่ยสูงต่ำเล็กน้อยหรือว่าจะวางตั้งข้างๆแล้วฉายเข้าจอเนี่ยตัวเครื่องก็จะสามารถปรับในส่วนของสี่เหลี่ยมคางหมูนะให้ภาพออกมาตรงชัดเจนได้ครับ
อ๋อ อย่างนี้แบบอัตโนมัติเลยด้วย
อ่าครับผม
อ่าถือว่าง่ายสำหรับมือใหม่ด้วยนะ ทีนี้มาดูสเปคด้านภาพกันบ้างนะครับ ตัวเนี้ยนะ ฟังผมดีๆนะ มันเป็น สี่ เค โฟร์ แอล อี ดี ดี แอล พี Projector
ครับเรียกว่าศัพท์ใหม่มาอีกแล้วนะ
เออ เห็นไหม ศัพท์ใหม่ โฟร์ แอล อี ดี
ครับผม
อ่ะ ผมต้องขอย้อนประวัติศาสตร์สักเล็กน้อยนะครับ เรื่องของ light source หรือว่าแหล่งกำเนิดแสงของ Projector ถ้าเป็น Projector แบบทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ใช้หลอดแบบไหน น้องท็อป
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลอดไส้ที่เหมือนพวกหลอดไฟทั่วๆไปครับแต่ว่าจะสว่างกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้
อืม อืม นะครับ ซึ่งอายุการใช้งานของพวกหลอดไส้เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณสัก สามพัน ถึง สี่พัน ชั่วโมงเท่านั้น
อ่าใช่ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพัฒนาขึ้นมานะครับ ใช้เป็นพวกหลอด แอล อี ดี ละ
อืม
เออ ก็คล้ายๆไฟบ้านบ้านเรานี่แหละนะครับ
อ่า
ซึ่งหลอด แอล อี ดี เนี่ยนะฮะ ในยุคก่อนเนี่ยก็จะใช้เป็นหลอดสีขาว
ครับเป็นแหล่งกำเนิดแสงแค่เปลี่ยนเท่านั้นแหละ
อืม อืม นะครับ อายุการใช้งานก็จะยาวนานกว่า
ครับ
อ่ะ ตัวเครื่องก็ร้อนน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วก็มีพัฒนามาเป็นแบบ
อ่า
สาม แอล อี ดี ก็มี
ครับผม
คือใช้หลอดไฟเป็นแม่สี สาม สีอ่ะ อาร์ จี บี แต่ตัวเนี่ยเป็น โฟร์ แอล อี ดี หรือว่า สี่ แอล อี ดี นะครับ เป็น อาร์ จี บี แล้วก็ B เบิ้ลให้อีกตัวหนึ่ง
อ่าก็คือเพิ่มหลอดสีน้ำเงินมาเป็นสองหลอดนะ
อืม
ครับผม
อ่ะ ประโยชน์ของมันคืออะไรครับ
ก็คือจะช่วยในเรื่องของเพิ่มแสงสว่างเพิ่มความสว่างเนี่ยก็จะทำให้ความสว่างเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นตัวนี้เนี่ยสูงถึง สามพัน ลูเมนเลยนะฮะ
อืมซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับ
ครับผม
Projector สายดูหนังและเล่นเกมแบบนี้นะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ที่คุณเคยรีวิวมาเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ กี่ ANSI Lumen
ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Projector ดูหนังส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็สัก พันห้าร้อย ถึง สองพัน พวกนี้ครับไม่ค่อยหนีจากนี้เท่าไหร่
อืม ตัวนี้โดดไป สามพัน ให้เลยสว่างสู้แสง
อ่าใช่
นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ นอกจาก โฟร์ แอล อี ดี เนี่ย คือ เขาใช้ชิปภาพ ดี เอ็ม ดี ให้เราเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกับเซ็นเซอร์ภาพของกล้องพวก mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์
อืม
ตามหลักเนี่ยเซ็นเซอร์ยิ่งใหญ่ ภาพยิ่งชัดใสเคลียร์
ครับผม
noise น้อย
ใช่ แล้วก็คมชัดมากขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้
อ่า อืมนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะเขาใช้เบอร์ใหญ่เลยนะ ก็คือ ศูนย์จุดหกหก นิ้ว
ถ้าปกติ Projector รุ่นเริ่มต้นหรือรุ่นก่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่เซ็นเซอร์ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่านั้นนะนี่เรียกว่าใหญ่มาอีกเบอร์
อืมนะครับซึ่งเอาตรงนะปกติเนี่ย
ครับผม
เอ่อ ศูนย์จุดหกหก นิ้วเนี่ยนะเขาใช้
อืม
Projector หลักแบบแสนสองแสนของตัวท็อปๆของตัวเอง
ใช่
อ่านะฮะพวกซีรีส์อะไรนะ X หมื่น W หมื่นต่างๆเนี่ยแต่ตอนเนี้ยเขาเอาเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมาลงใน
อืม
Projector เครื่องนี้แล้ว
ใช่อยู่ในระดับราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง
เออนะครับ อืมนะฮะฉะนั้นเนี่ยคือเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเฮ้ยสเปคที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะอ่ะเรามาดูภาพจริงกันดีกว่าอ่ะปิดไฟห้องแบบนี้นะครับลองฉายดูเลย
จากที่ผมเนี่ยได้ทำการทดสอบนะครับ ดูกับพวกมิวสิกวิดีโอเพลงเกาหลีเกิร์ลกรุ๊ปนะครับ สีสันของภาพนี่ถือว่าสวยสดเด้งใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีความสว่างอยู่นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากเป็น Projector เนี่ยก็ยังคงให้ภาพที่นุ่มนวลสบายตาอยู่นั่นเอง แล้วก็จากที่ได้ทำการทดสอบนะครับ โหมดภาพที่ให้ค่าสีสันที่เที่ยงตรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นโหมด Cinema นั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับ เครื่องฉายตัวนี้เนี่ยยังมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า โฟร์เค Upscaling ด้วยนะก็คือเมื่อเราเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้เนี่ยกับพวกคอนเทนต์แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็ทำให้ภาพเนี่ยมีความคมขึ้น โดยเฉพาะพวกตัวหนังสือเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเลยว่าจะมีความคมขึ้นอยู่พอสมควร
ถัดมาเนี่ยมาดูหนัง สี่ เค HDR แท้ๆกันบ้างนี่ครับผมเปิดหนังเรื่อง Sonic นะครับภาคล่าสุดเลยจากแอป Apple ที วี นะครับของเครื่องนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมภาพนะครับสีเนี่ยมีความสว่างแล้วก็ป๊อปเลยนะเออมีความสดป๊อปขึ้นมาเลยนะครับดูจากนะสีนะของขนเม่นเนี่ยสีน้ำเงินสีแดงได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยถือว่าดีเลยในขณะที่ถ้าเป็น
ใช่
Projector ดูหนังโดยทั่วไปเนี่ยบางทีสีมันจะเพลาแล้วมีความตุ่นลง
อ่าใช่
เออนะครับแล้วก็นะครับมันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมแนะนำให้เปิดนะครับนี่เลยครับ ดับเบิลยู ซี จี หรือว่า Wide Color Gamut มันเป็นการขยายขอบเขตของสีนะครับให้กว้างขึ้นนี่แหละคือจะเรียกว่าพอเราวัดค่ามาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานโรงหนัง ดี ซี ไอ พี สาม เลย
ใช่ เรียกว่าปัดเศษก็เทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาเคลมเลยนะ
อืมคือพูดง่ายๆสีเนี่ยตามมาตรฐานโรงหนังเป๊ะเลยก็ว่าได้
อ่าใช่
นะครับโอเคว่าโหมดนี้เมื่อเราเปิดปุ๊บเนี่ยค่าความสว่างเนี่ยมันอาจจะเพลาลงบ้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องสีสันเนี่ยมันจะดูสดแล้วก็อิ่มแน่นขึ้นอัตโนมัติแล้วก็พวกเราชอบเลยนะเพราะว่าเราดูหนังโหมดแบบนี้โอเคมันไม่สว่างแยงตาจนเกินไปแต่เรื่องสีสันเนี่ยมันได้ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นมาได้ความป๊อปเพิ่มขึ้นมาครับนี่ครับผมให้ดูฉากนี้นะครับที่เป็นฉากลำแสงนะครับเวลาเขาต่อสู้กันเนี่ยโอ้โหอันนี้ถือว่าได้อรรถรสเลยบางทีเนี่ยผมว่ามันดูมีความสู้ซ่ากว่าโรงหนังสัก
ใช่
step นึงด้วยนะ
อ่า ใช่ฮะ มาที่เรื่อง Bumblebee กันบ้างนะครับ นี่ฉายเต็มอัตราส่วนภาพนะครับ สิบหกต่อเก้า เลย ให้ภาพที่ใหญ่เต็มตานะครับ คมชัดสะอาดนะครับ แล้วก็ noise เนี่ยน้อยเนียนตาพอสมควรเลยครับ และด้วยความที่เป็นเครื่องฉาย Projector อยู่แล้วเนี่ย
อืม
เรื่อง motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยไว้วางใจได้เลยครับว่าลื่นสบายตาแน่นอน
อืม อืม ก็ถือว่าเชื่อขนมกินเรื่อง motion ได้ จริงไม่ใช่เพราะตัวนี้นะ
อ่า
แต่เป็น Projector แทบทุกตัวเลยก็ว่าได้
ครับ อ่า ใช
นะครับ
่
อ่ะ แล้วเราลองให้ดูสักฉากหนึ่งกันแบบเต็มๆนะครับ เอาฉากต่อสู้นี่แหละนะครับเคียงคู่กับลำโพง
ครับ
treVolo เนี่ยแบบสเตอริโอกำลังขับ สิบ วัตต์ดูด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเสียงเนี่ยถือว่าอิ่มแน่นใช้ได้เลยนะ ไปดูกันครับ
อืม
สำหรับการเล่นเกมนะครับ เห็นไหม เขามีผนึกนะฮะ ตัวอักษรว่า Gaming Projector ฉะนั้นเนี่ยคือมันจะต้องรองรับการเล่นเกมเนี่ยที่เหนือชั้นกว่าพวก
อืม
Projector โดยทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งจริงเนี่ยไฮไลท์ทีเด็ดของเขาเลยนะ คือนอกจากรองรับสัญญาณภาพสูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ย คือเขารองรับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็รองรับ
ครับเรียกว่าลื่นหัวแตกเลยนะอย่างงี้
เออ refresh rate สูงมากคุณท็อป
ครับ
คือผมจะบอกว่าเนี่ยสเปคแบบเนี้ยมันไม่แพ้พวก gaming monitor เลยนะ คือฉะนั้นเนี่ยท่านไหนมีพวกเครื่องเล่นเกมยอดฮิตนะครับ อย่างทาง พี เอส ไฟว์
อืม
อ่า Xbox Series X นะครับ ที่มันรองรับ frame rate สูงๆเนี่ยก็มาต่อเล่นได้เลย
ใช่
อันนี้ผมลองสาธิตให้ดูนะ นี่นะฮะ อย่างเกม Call of Duty จาก Play ห้า
ครับ
นะครับ ผมปรับ Resolution เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ปล่อย frame rate ออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะซึ่งตัว Projector ก็รองรับ เห็นไหมครับ แล้วผมลองเล่นนะฮะแบบหันซ้ายหันขวา และลองยิงปืนดูแบบเนี้ย มันลื่นขึ้นจริงๆ อ่า นะฮะ คือถ้าท่านไหนเนี่ยสังเกต motion เนี่ย หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มันก็ต่างกันขยักหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ครับเรียกว่ามันจะตอบสนองจอยเวลาเรากดยิงกดหันซ้ายหันขวาเนี่ยได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น
นะครับ อืม นะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะ
อ่า
คือเขามีโหมดนะฮะ โหมดเกมที่เป็นโหมดภาพเนี่ยนะครับ ให้ matching กับประเภทเกมที่เราเล่นอยู่ได้ด้วยนะครับ อย่างผมเล่นเนี่ยเกมเป็น เอฟ พี เอส อยู่นะครับ เราก็ปรับเป็นโหมด เอฟ พี เอส เห็นไหมครับ แล้วมันจะมีเมนูที่เรียกว่า Fast Mode ให้เราเปิดโหมดนี้เป็น on ด้วยนะครับ
อ่าครับ
มันจะช่วยลดค่า Input lag ให้ต่ำลง
อ่านะครับสำหรับ Input lag เนี่ย สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะ จะอยู่ที่ สิบหกจุดแปด millisecond อ่าแต่ถ้าเกิดเราเพิ่ม frame rate มาเป็นที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยจะอยู่ที่แปดจุดเจ็ด
อืม
millisecond และที่peak สุดเลยเนี่ยก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยจะลงไปต่ำได้ถึง สี่ millisecond เลยทีเดียว
โอ้โห คือท่านไหนเนี่ยคือเรียกว่าคอมแรงเอ่อการ์ดจอแรงก็ต่อเล่นเกมนะครับ
อ่า ใช่ครับ
สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะ สี่ millisecond นิดๆ
สี่ millisecond
เออไวมาก
เออเรียกว่าเรียกว่าแทบไม่หน่วงแล้วมั้งรู้สึกจริง
ไวมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ไม่แปลกเห็นไหมเนี่ยเขากล้าสกรีนคำว่า
อืม
Gaming Projector เพราะตรงๆนะคือถ้า Projector ดูหนังนะโดยทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยเขาทำได้ครับ
ใช่ ในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ เนื่องจากเครื่องฉายรุ่นนี้เนี่ยใช้แหล่งกำเนิดแสงเป็นแบบ สี่ แอล อี ดี หรือว่าแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ก็คือจะทำให้มีอายุการใช้งานเนี่ยสูงถึง สองหมื่น ชั่วโมงเลยทีเดียว
อืม
และถ้าสมมุติเรานะต้องการเพิ่มอายุการใช้งาน หรือว่าถนอมหลอดภาพลงนิดนึงเนี่ย เราก็จะสามารถเปิดโหมด Eco นะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานเป็น สามหมื่น ชั่วโมงได้ด้วยครับ
นี่ถ้าเรามาคำนวณแบบคณิตศาสตร์ง่ายๆ
อ่า
หนังเรื่องหนึ่งเนี่ยความยาวมันอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงถูกไหม
ใช่ครับ
เออนะเราหารกันออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราดูหนังได้เป็นหลักหมื่นเรื่องเลย
ใช่ว่าดูจนลืม
ย้ำอีกทีเออหลักหมื่นเรื่อง
<chuckles>
เออคุณดูใน Apple ที วี กับ Netflix ให้หมดนะ
ใช่ครับ ดูทั้งหมดคลังเลยครับ <laughs>
<laughs> คือแล้วผมถามนิดนึงนี่คือในฐานะผู้ใช้งาน BenQ Projector มาก่อนด้วยนะฮะจริงๆเขาเนี่ยใช้
อ่า
Full เอช ดี Projector รุ่นอดีตเคยเทพ
<chuckles> ใช่ครับ
เอาช่วยบอกนะฮะอายุการใช้งานนะของหลอดภาพของคุณหน่อยว่าได้ยาวนานเท่าไหร่
ก็อายุการใช้งานหลอดไส้รุ่นที่ผมใช้ก็อายุสูงสุด เปิดความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองพัน ชั่วโมงเอง
โอ้โห
ตอนนี้เตรียมหาหลอดใหม่แล้วครับเนี่ย
จริงไม่ต้องหาไม่ต้องหาก็ได้คือถ้าคุณอัพอัพเงินหน่อยแล้วกันได้ไหม
เริ่มมืดแล้ว อ่า ครับผม
เออไปเล่นตัวเนี้ยยาวแล้วจบเลย
<chuckles> เรียกว่าป้ายยาตัวเองนะฮะ ครับ
<laughs> นะฮะอ่ะอันนี้คือเรื่องของอายุการใช้งานถือว่ายาวนานเราจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหาที่มานั่งคุยกันเวลาเราไปซื้อนะ
อ่า
Projector กับพนักงานขายประมาณว่าแบบเฮ้ย
ใช่
เราจะซื้อหลอดเปลี่ยนได้ที่ไหน
อ่า อ่า
นะราคาเท่าไหร่
แล้วเท่าไหร่
ปัญหาเนี่ยจะหมดไปเพราะว่ามันยาวนานเลย
ครับ
ผมว่านะใช้ไปนะให้มันหมดเลยแหละนะครับแล้วแบบซื้อรุ่นใหม่เปลี่ยนรุ่นไปเลยทีเดียวในอนาคตไกลๆครับ
<chuckles> อ่าใช่
และสุดท้ายท้ายสุดนะครับมาดูระบบบริการ Smart ที วี กันบ้างเห็นไหมครับเขามี Android Dongle อยู่ข้างใน
อ่า
นั่นหมายถึงว่าเขามีระบบบริการนะ Android ที วี built in มาเลย
ครับ
เห็นไหมครับหน้าตาเนี่ยก็คล้ายๆกับ Android ที วี ที่พวกเรารีวิวกันมาทั้งชีวิตนี่แหละ
<chuckles> เป็นร้อยๆเครื่องแล้วนะ
เออนะครับงั้นแปลว่าใช้งานง่ายตอนเน็ตปุ๊บเนี่ยดาวน์โหลดแอปเล่นได้เลยทีนี้เรามาดูแอปหลักๆกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างผมคัดที่เฉพาะคนไทยใช้บ่อยนะมาเล่าให้ฟังเห็นไหม
ครับ อืม
YouTube แบบนี้นะครับดูภาพ Max สุด สี่ เค HDR ได้ด้วยแล้วก็ Apple ที วี เป็นแอปที่ผม highly recommend มากสำหรับสายดูหนังนะครับเพราะว่าเนี่ยเขามีหนังพวก blockbuster Hollywood ชนโรงเนี่ยให้เราเลือกซื้อแล้วก็เช่า
อืม
และภาพก็ดีที่สุดด้วยนะครับเป็น สี่ เค HDR แบบ bitrate สูงสุดเลยใกล้เคียงกับแผ่นหนังแล้วก็รวมถึงแอปอื่นๆนะฮะเช่นพวก เอช บี โอ Go Monomax นะครับ Disney Plus Hotstar ก็มี แล้วก็พวกแอปในการดูซีรีส์นะครับเนี่ย iQIYI วี ที วี นะครับพวกซีรีส์โซนเอเชียเนี่ยก็มีทั้งหมด รวมถึงสายดูบอลนะฮะพวก True ไอ ดี ที วี ไม่ใช่แค่มีพวกช่องดิจิตอลทีวี สามห้าเจ็ดเก้า ให้เราดูฟรีนะ
อา
สมัครแพ็คกับเขาเพิ่มเนี่ยดูบอลพรีเมียร์ลีกก็ได้ลาลิก้าก็ได้เขามีหมดเนี่ยพวก beIN Sport อะไรพวกเนี้ยก็มี
ครับ
นะครับแต่ใช้คำว่าแต่ก่อนไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีอย่างเดียวเราก็ค้นพบข้อจำกัดเหมือนกันนะครับก็เลยเอามาบอกหน่อยนี่แอปที่เขายังไม่มีเนี่ยนะฮะก็คือพวก Netflix กับ Viu ที่เอาไว้ดูซีรีส์เกาหลี
อ่า
สองแอปนี้คือเขายังติดลิขสิทธิ์อยู่ครับ
ใช่ครับผม
ดูในนี้ไม่ได้เราต้องยอมรับกันตามตรง แต่ก็มีแนวทางนะครับ solution แก้ไขมาให้นะครับ ก็คือคือท่านไหนเนี่ยต่อเครื่องเล่นเกมนะครับเข้ากับเจ้า X สามพัน ไอ อยู่แล้วนะครับ คือพวกเกม PlayStation เนี่ยแล้วก็ Xbox เนี่ย
อ่า
มันมีแอป Netflix อยู่ข้างในครับคุณก็ดูนะฮะจากช่องทางเหล่านั้นแทนก็ได้
ใช่ และเครื่องฉายรุ่นนี้นะครับยังรองรับการเชื่อมต่อกับมือถือในการโคลนภาพนะจากมือถือทั้งฝั่ง iOS และ Android เนี่ยขึ้นไปที่ Projector ได้ทั้งสองค่ายด้วยนะครับผม สำหรับราคาของ BenQ X สามพัน ไอ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รับประกันนาน สาม ปีเต็มเลยครับ
สรุปนะครับ ผมว่าเจ้า BenQ X สามพัน ไอ ตัวเนี้ยผมขอตั้งฉายาให้เลยนะ Jack the Giant Slayer นะครับหรือว่า แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเองเนี่ยเพราะว่าขนาดนะฮะขนาดตัว body ของเขาเนี่ยมันดูไม่ได้ใหญ่โตนะครับ มีความกระทัดรัดด้วยซ้ำนะฮะแต่ให้ภาพที่ทรงพลังมากนะครับ จัดว่าขี่พวกรุ่นบนๆเนี่ยราคาเรือนแสนไปในหลาย ๆ จุดด้วย
ใช่
เออไอ้ตรงเนี้ยผมต้องขอขอบคุณเลยนะ เทคโนโลยีใหม่ของเขาเนี่ยทั้ง โฟร์ แอล อี ดี ที่เป็น light source กำเนิดแสง กับเซ็นเซอร์ภาพที่มีขนาดใหญ่โตกว่าชาวบ้านเขาอะมันช่วยทำภาพเนี่ยขับภาพออกมาได้อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมเลยนะครับแถมขอบเขตสีเนี่ยเห็นไหมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ในหลาย ๆ ที่เนี่ยก็ทะลุไปถึง ไอ ซี สองศูนย์สองศูนย์ ด้วยซ้ำภายใต้งบประมาณต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยผมยกให้ตัวเนี้ยเป็น the best ในนาทีนี้เลยครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว BenQ X สามพัน ไอ นะครับที่ผมและคุณโรมันนะครับนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ